เวลาเราจะคัดเลือกมานะฮะบริษัทที่จะติดกระจกในบ้านเราเนี่ยดูก่อนว่าเขามีโรงงานหรือเปล่า เพราะอะไรถ้ามีโรงงานราคาจะถูกเป็นพิเศษไงจ้า ประสบการณ์ครับมีมากกว่า 20 ปีโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยคุณภาพฝีมืออย่างนี้นี่ไงครับด้านหลังผมสวยไหมล่ะ
จะรับกระจกตกแต่งผนังกระจกเคลือบสีในครัวอย่างด้านหลังตรงนี้นะคะ
ครับ
อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นกระจกนิรภัยค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะเป็นกระจก
อ๋อเหรอ
temper จริงๆแล้วทนทานมากค่ะแข็งแรงกว่ากระจกทั่วไปเนี่ยประมาณ
อ๋อ
4-5 เท่าเลยค่ะทางเราเนี่ยสามารถเจาะตามช่องปลั๊กได้ค่ะหรือว่าหน้างานลูกค้าเป็นมุมตู้นะคะเป็นใต้เครื่องดูดควันอย่างเงี้ยนะคะเราบากกระจกตามหน้างานได้เลยค่ะ
ครับ ที่แขวนจานนะ
ใช่
เจาะเข้าไปในกระจกเลยเหรอ
ใช่ค่ะเราก็จะเจาะรูกระจกมาเลยแล้วก็สามารถติดตั้งที่แขวนจานได้ด้วยค่ะ
เอ๊ะแล้วสีล่ะฮะสีมีให้เลือกเยอะไหม
ของเรามีสีให้เลือกค่ะมากกว่า50สีนะคะก็คือมีทุกเฉดเลยถ้าเกิดลูกค้าสามารถเหมือนตกแต่งบ้านตามโทนสีบ้านอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเลือกสีที่เหมาะกับโทนของบ้านได้อย่างโทนของบ้านพี่ก๊อฟเนี่ยก็จะเป็นโทนออกสีนูดๆหน่อยสีขาวเนื้อเนื้อครีมครีมอย่างเงี้ยค่ะก็ได้เหมือนกัน
ครับ ไอเรื่องของการมาติดตั้งเนี่ยฮะมันมีระบบระเบียบขั้นตอนอะไรยังไงฮะ
ก็ทางช่างจะเข้ามาวัดพื้นที่หน้างาน เข้ามาวัดระยะปลั๊กอย่างเช่นปลั๊กตัวเนี้ยครับว่าขนาดเท่าไหร่อะไรยังไงทางโรงงานจะเป็นคนนำกลับไปตัดที่โรงงานแล้วก็มาติดตั้งหน้างานเลย